สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตามที่บอกไว้เมื่อคลิปที่แล้วนะคะ ว่าถ้า MU-X มา เดี๋ยวจะมาพาดูหรือว่าพารีวิวให้ดูนะคะ แล้วก็รถรุ่นนี้เป็นรุ่น ELEGANT นะคะ ไม่ใช่รุ่น Ultimate นะ เป็นรุ่น ELEGANT ซึ่งรุ่นนี้มันก็น่าสนใจมากทีเดียวในเรื่องของออปชันนะ ก็จะรองต่อ Ultimate หน่อยนึงนะคะ แต่ว่าก็มีฟังก์ชันที่เราใช้งานที่จำเป็นอยู่หลายจุดนะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าของรถนะคะ จะให้ดูว่าด้านหน้าของรถรุ่นนี้ออกแบบมาแบบเดียวกับ Ultimate เลยนะคะ ไฟหน้าก็จะเป็น Bi LED นะคะ โปรเจคเตอร์ Bi LED นะ ไฟหน้านะ แล้วก็จะมี Daylight นะ ออกแบบเรียวยาวนะ ตามแนวคิด Aero Signature ของเขานะคะ เป็นแนวคิดแบบนี้เลย ให้ความคมเรียวยาว แล้วก็ลำแสงไฟเนี่ย ก็จะมีความชัดเจนเป็นลำแสงสีขาว เป็นไฟสีขาวนะคะ ให้ความชัดเจนเวลาส่องในตอนกลางคืนนะคะ แล้วก็มาพร้อมไฟตัดหมอกที่เป็น LED จะอยู่ด้านล่างค่ะนะ เดี๋ยวก็กระจังหน้าออกแบบมารุ่นใหม่ล่าสุดสำหรับ MU-X นะคะ MU-X รุ่นนี้ กระจังหน้าแบบใหม่ล่าสุดเลยนะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกด้านหน้านะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์หน้า 4 จุด 1 2 3 4 นะคะ มีเซ็นเซอร์ 4 จุด รถคันนี้จะมีเซ็นเซอร์ 8 จุด จะมีด้านหลังด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดู ด้านนี้นะคะ ด้านนี้ล้อแม็ก แม็กรุ่นนี้จะเป็นขอบ 18 นะคะ แม็กขอบ 18 แล้วก็จะออกสีดำเทาดำนะคะ จะเป็นสีเทาๆ เป็นแม็กลายนี้นะคะ นี่ รุ่นนี้สีนี้ก็จะเป็น ELEGANT ELEGANT จะเป็นขอบ 18 นะคะ เนี่ย สวยก็สวยสวยใช้ได้เลยนะคะ มันไม่ใช่ล้ออัลลอยสีเงินนะคะ มันจะเป็นสีเทาๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวนี้เป็น LED นะคะนี่ LED ความชัดเจนเวลาเปิดไฟเลี้ยวตอนกลางคืนนะคะ แล้วก็กุญแจรุ่นนี้ โทษที กุญแจรุ่นนี้ จะเป็นแบบนี้นะ จะเป็นแบบกุญแจ push start นะคะ นะ เป็น Genius Push Start นะคะ พร้อมกับมีเปิดด้านท้ายได้ด้วย ELEGANT มีเปิดด้านท้ายได้ด้วยรีโมทนะคะนะ เปิดด้านท้าย ด้วยตรงปุ่มหน้าคน ฝั่งคนขับ แล้วก็ด้านท้ายรถ แล้วก็ด้วยรีโมทนะคะ ด้านในของรถคันนี้นะคะสำหรับ ELEGANT นะ ELEGANT คันนี้ก็คือเบาะ นะคะเป็นเบาะ Coolmax คู่หน้า เบาะ Coolmax นะคะคู่หน้าแล้วก็ปรับ8ทิศทางสำหรับผู้ขับแล้วก็ผู้นั่งโดยสารฝั่งซ้ายก็จะเป็น4ทิศทางด้วยไฟฟ้านะคะ แล้วก็พวงมาลัย multifunction นะคะ มาพร้อมกับ cruise control ด้านนี้นะคะ แล้วก็ ด้านข้างกระจกมีพับเก็บได้แล้วก็ปรับไฟฟ้านะคะ ผนังจะบุหนัง ด้วยสีน้ำตาลนะคะ น้ำตาลทองนิดนึงตามภาษาตาเราเรียกเลยนะคะ ที่วางแก้วก็ยังให้ความสำคัญกับที่วางแก้วในส่วนของการปิดเมื่อไม่ใช้งานนะคะยังให้ความสำคัญอยู่นะคะแล้วก็หน้าจอตรงนี้ก็จะเป็น MID นะคะจอ MID เนาะ แล้วก็ลองเปิดไฟดู เนี่ยค่ะ standby จอนะคะ แล้วก็จะเป็นจอ DVD รุ่นนี้นะ จอ DVD ขนาด 9 นิ้วนะคะจะเป็นจอ DVD ขนาด 9 นิ้วนะรองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้เลยโดยที่ไม่ต้องเชื่อมต่อสายใดๆนะคะ นี่สามารถ ลดเสียงปรับเสียงลงได้เชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้เลยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็แอร์จะเป็น Dual Zone นะคะจะเป็นซ้ายขวาเป็นแอร์ Dual Zone นะคะคือแยกปรับอุณหภูมิซ้ายขวาได้นะคะแล้วก็มาพร้อมกับ เกียร์ที่เป็นเกียร์ ออโต้นะคะอันนี้เป็นเกียร์ออโต้เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็พร้อมกับเบรกมือนี่ค่ะ เบรกมือแบบใหม่แล้วนะคะไม่ใช่ดึงเหมือนเมื่อก่อนแล้วจะเป็นเบรกมือแบบใหม่นะคะ เนี่ยมาพร้อมฟังก์ชันของเขาเลยนะคะ เบาะนะคะอย่างที่บอกคู่หน้าเป็น Coolmax แล้วก็ เบาะด้านหลังเนี่ย จะรองรับด้วยแผ่น เนี่ยค่ะที่นั่งแล้วทำให้นุ่มนวลนะคะ เอเวกนะคะเนี่ยเวลานั่งแล้วให้ความรู้สึกว่าสะดวกสบายเวลาเรานั่งนะคะ มาพร้อมกับนี่ค่ะ จุดที่เราสามารถชาร์จไฟชาร์จแบตได้นะคะเนี่ยตามจุดนี้เลยนะคะเนี่ยเปิดมาก็ใช้ได้เลยค่ะ ฟังก์ชันพวกนี้จะมีอยู่ ในรถ MU-X ตัวเดิมก็มีนะคะตัวนี้ สำหรับความสะดวกสบายเรื่อง Entertainment นะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ เปิดได้ไหมเนี่ย จะเปิดตรงนี้ให้ดูค่ะ เห็นไหมล่ะ <laughs> นี่ค่ะ อันนี้นะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ตรงนี้ที่วางเท้าแขนกดออกมาจะมีที่วางแก้วด้วย อันนี้สะดวกสบายมากเลยนะคะ เนี่ยเวลาเราไม่ใช้นะคะ เราพับเก็บไปเลย นี่ค่ะ ก็ใส่ไปเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เบาะแถวตอน3เนี่ย นี่ค่ะ เราสามารถ พับปุ๊บ แล้วก็นี้เลยแต่ว่าเบาะอันนี้พับอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไม่ต้องดึงนะ จะบอกว่าเบาะอันนี้เราเปิดไปปุ๊บก็จะนั่งได้เลย แล้วเบาะตอนหลังเนี่ยสามารถเอนพนักพิงได้ด้วยนะคะ จะทำให้เรานั่งสบายมากขึ้น ทำให้เรานั่งสบายมากขึ้นสำหรับ MU-X รุ่นใหม่ของเรานะคะ ตรงนี้จะดีมากเวลาลูกค้ามาทดลองขับอ่ะเขาจะชอบมากเลยเบาะตอนหลังที่นั่งสบายนะคะ ซึ่งเขาก็เทสมาหลาย ๆ ยี่ห้อเมื่อวานนี้เอง แล้วก็แจ้งเราว่าตรงนี้นั่งสบายที่สุดนะคะ เราสามารถใช้งานได้จริง ได้ค่ะ ปึ๊บ นะคะ แล้วก็ ด้านหลังของเรานะคะ ที่บอกว่าเซ็นเซอร์ 1 2 3 4 ก็จะมีอยู่ด้านนี้เลยนะคะ อยู่ด้านนี้เวลาถอยหลังก็จะมีเซ็นเซอร์แจ้งเตือน เวลารถวิ่งผ่านมาด้วยนะคะ เวลาวิ่งผ่านมาเนี่ยเลเซอร์ตัวนี้ก็จะเตือนด้วยนะคะ แล้วก็ ถ้าเราจะเปิดฝาท้ายนะคะ เราเปิดด้วยกุญแจได้ อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นเกร็ดอย่างหนึ่งนะคะ พอดีเมื่อกี้เราเปิดไฟ standby หน้าจอไว้นะคะ โดยที่เรายังไม่ได้สตาร์ทรถ ก็คือเปิดไฟอยู่ เพราะฉะนั้นพอเปิดไฟปุ๊บ เราจะมาใช้รีโมทเปิดเนี่ย เขาไม่อนุญาตให้เปิดนะคะ เราต้องกลับไปปิดไฟตรงหน้าจอก่อนนะคะ แล้วก็ปิดได้เลย กดแช่อีกทีนึงค่ะ เนี่ยจากรีโมท เนี่ยค่ะ เนี่ย อันนี้คือความสะดวกสบายนะคะ ในการเปิดฝาท้ายปิดฝาท้ายนะคะ ซึ่งตรงกับความต้องการของลูกค้ามากๆเลยในรุ่นนี้นะคะ ก็ เดี๋ยวแจ้งนิดนึงราคารุ่นนี้นะคะ รุ่นนี้ราคา 1,361,000 นะคะ ลูกค้าท่านใดที่อยากเป็นเจ้าของรถ PPV นะคะ สเปครองออกมาจากตัวท็อปรองลงมาจากตัวท็อปนะคะ รถคันนี้น่าจะตอบโจทย์ลูกค้าได้นะ ด้วยราคาที่ไม่แพงนะ แล้วก็ฟังก์ชันที่เราจำเป็นต้องใช้งานนะคะ ก็ถ้ามีอีกรุ่นหนึ่งก็คือจะรุ่น Ultimate นี่เขาก็จะมีฟังก์ชันเยอะขึ้นมา มีกล้องหน้าคู่ มีเรดาร์นะคะ ตรงนั้นก็จะมีเพิ่มขึ้นมาอีกนะคะ ก็แต่รุ่นนี้ก็น่าสนใจทีเดียว ซึ่งก็ไม่แพงด้วย ราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะ นั่นแหละค่ะ ก็ราคาไม่แพงนะคะ แล้วก็ดาวไม่เยอะด้วย ดาวอยู่ที่ เริ่มต้นที่ 5% ได้นะ อันเนี้ยคุยกันได้นะคะ รุ่นนี้ลูกค้าที่จะออกพรุ่งนี้นะคะ ก็ดาวน้อยเหมือนกันดาวไม่เยอะนะคะเนี่ย ดาวไม่กี่หมื่นบาทก็ออกได้นะ อันนี้ออกได้จริง ๆนะคะ ก็มาปรึกษาคุยกันได้นะคะ ซึ่งเบอร์โทรของเราอ่ะจะเป็นเบอร์ 0898976892 เป็นเบอร์ที่เราใช้ประจำทุกครั้งที่ไลฟ์ก็จะแจ้งเบอร์ลูกค้าตลอดนะคะ เพจก็ อีซูซุคิงยนต์โดยพรชนก ในเพจของเราใน Facebook เพจนะคะ ก็สามารถที่จะทัก inbox นะคะ หรือโทรกันเข้ามาก่อนได้นะคะ เพื่อจะสั่งรถตัดรถแล้วก็เอาไปใช้งานได้สำหรับรถดีๆนะคะ ที่ตอบโจทย์ดีๆแบบนี้นะคะสำหรับรุ่น All New Isuzu Mu X รุ่น ELEGANT เครื่อง 1.9 นะคะ สีขาวมุกค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็พาชมดีกว่า ถือว่าพาชมรถแล้วก็ มีฟังก์ชันที่น่าสนใจอะไรบ้างนะคะ วันนี้เราก็พาดูนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ